สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบแห่งนี้ ท่านผู้ชมครับเวลานี้นะครับเป็นช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับที่พี่น้องมุสลิมทั่วโลกนั้นได้ถือศีลอดกันและถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะครับในแต่ละวันของเดือนรอมฎอน การเรียนรู้ร่วมกันนั้นเพื่อยังประโยชน์นะฮะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเพื่อสร้างความเข้าใจและในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
วิถีมุสลิมไทยเรายังมีความต่อเนื่องนะครับที่จะนำเสนอท่านผู้ชมนะครับถึงภารกิจต่างๆนะครับและวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมไม่ว่าจะอยู่ภาคใดก็ตามเราจะไปชมพร้อมๆกันในช่วงนี้นะครับในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านนะครับกระดาครับสลามอะลัยกุมครับ
ค่ะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับกระดาฮะผมพาท่านผู้ชมมาที่ร้านวันนี้เนี่ยอยากให้กระดาเล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งว่าร้านมัตตบะของเรานี้เปิดมานานขนาดไหนแล้วครับ
ค่ะ ก็ร้านร้านที่นี่เปิดประมาณสองปีแต่
ครับ สองปีฮะ
แต่ก่อนหน้านี้มันอยู่ในตลาดตลาดปุยุตก็ประมาณ
ครับ อืม
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ก็เริ่มเริ่มเริ่มขายก็ประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
อืมนานมากแล้ว
ตั้งแต่พ่อพ่อกับแม่
ตั้งแต่สมัยคุณพ่อแล้ว
อ่าคุณพ่อเสียแล้ว
นี่ก็มาถึงรุ่นลูกแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผมฮะเอ่อได้ข่าวว่ามัตตบะที่นี่ขายวันหนึ่งเนี่ยเป็นพันลูกเลยเหรอครับ
วันหนึ่ง ค่ะวันหนึ่งก็เกือบพัน
เหรอฮะ
วันธรรมดา
นี่คือเป็นปกติ
ปกติค่ะ
แล้วถ้าในรอมฎอนล่ะครับ
รอมฎอนก็ประมาณสามพันกว่าลูก
สามพันลูก
ถ้าเขาไม่สั่งพอสั่งแบบธรรมดาก็ประมาณสามพันถ้ามีออเดอร์เยอะๆก็อาจจะเพิ่มอีกนิดนึง
ครับ อาจจะกว่าใช่ไหมครับอืมเพราะฉะนั้นเวลาเวลาเขาเขาสั่งมานี่เขาจะออเดอร์มาก่อนหรือเปล่าฮะ
ค่ะ ออเดอร์มีเฉพาะออเดอร์แล้วก็สั่งหน้าร้านมาซื้อหน้าร้านก็ได้
หน้าร้าน หน้าร้านเนี่ยจะน้อย
แต่น้อยสั่งมากกว่า
แต่ว่าจะสั่งออเดอร์ก่อนโอ้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เห็นไหมครับร้านริมถนนแบบนี้นะทันสมัยนะครับถ้าจะทานนะครับก็ต้องสั่งมาก่อนนะอาจจะโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะโทรศัพท์
หรือสั่งทางทางเพจ
สั่งเพจก็ได้ออนไลน์ก็ได้ค่ะ
ก็ได้ใช่ไหมครับ อืมครับผม
มีทั้งไลน์มีทั้งเพจ
แล้วมัตตบะของเราเนี่ยได้ข่าวว่าเรื่องลือชื่อเหลือเกินมีอะไรบ้างฮะ
อัลฮัมดุลิลละห์ก็มีใส่
มีไส้อะไรบ้างยังไง
มีสองไส้นี่ใส่กล้วยกับเนื้อมีกล้วยกล้วยเชื่อมอ่า
ครับ ไส้ไส้กล้วยเนี่ยเป็นก็เรียกว่าไส้หวานกรุงเทพก็เรียกไส้หวาน
ไส้หวานค่ะค่ะไส้หวานแล้วก็ใส่เนื้อ
ฮะฮะ ไส้เนื้อ
อ่าสองสองไส้
นะฮะ อ๋อสองไส้เท่านั้นเอง
ค่ะแล้วก็มีขนาดธรรมดากับพิเศษสิบบาท
พิเศษธรรมดาเท่าไหร่นะฮะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาทท่านผู้ชม สิบบาทยังมีอีกหรือมะตะบะ
ค่ะเดี๋ยว
นะฮะ
ค่ะให้คนแบบ
อ๋อถ้า ธรรมดาอ๋อคนสามารถเรียกว่า
คนแบบคนธรรมดาคนรายได้น้อยก็ซื้อได้ค่ะ
ครับก็สามารถซื้อได้นะครับเรียกว่าเอ่อธรรมดาสิบบาทถ้าพิเศษเนี่ย
พิเศษสามสิบ
สามสิบบาทนะครับเราขายกันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ค่ะ เจ็ดโมงเช้าเริ่มเจ็ดโมงถึงหกโมง
อืม อ๋อตั้งแต่เช้าเลยเจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเห็น ว่าที่นี่เนี่ยนอกจากห่อแล้ว
มีตรามีตราประทับตรา
มีตาประทับ อะไรฮะเป็นตราอะไรเป็นตราร้านเราหรือไง
ตราเป็นอะไรนะต้นต้นอันตรพาลังแล้วแล้วก็
อ่าต้นอินทผลัม
อันตรพาลังแล้วก็มาดาบดาบสอง
อ๋อเหมือนเป็นสัญลักษณ์อ๋อครับสัญลักษณ์
มันสัญลักษณ์ของซาอุ คือ จะ
ทำไมถึงได้แนวคิดนั้นเพราะอะไรเออ
เคย ใช่ เคยอยู่ที่ซาอุตั้งแต่อายุสองปีแล้วก็กลับมาอายุสิบหก
อ๋อ เหรอฮะ อืมเคยอยู่ที่ซาอุนะครับตั้งแต่เด็กๆเลย
อืม ใช่ค่ะ เรียนเด็กๆเรียนที่นู่นถึงมสาม
เหรอครับโอ้แสดงว่าภาษาอาหรับนี่ต้องเปี้ยเลยอัลฮัมดุลิลลาห์
ค่ะ ค่ะ <laughs> อาลฮัมดุลิลลาห์พูดได้ค่ะ
ฮัมดุลิลลาห์ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย เรามีอะไรพิเศษหรือเปล่าใน
ในมัตตบะ
ในสูตรของเราเนี่ยมัตตบะ
อาจจะเป็นรสชาติ
อืม
เนื้อมัตตบะเนี่ยมันพิเศษ
ครับเราทำยังไง
ทำแบบผสมเอง
ผสมเอง
คือแม่แม่ไม่ใช่เราคือกะนี่เป็นอ่าฮะสูตรของแม่แม่ก็เรียนมาจากซาอุ
อ่าสูตรของแม่สูตรของแม่ ครับ
ผสมกับ
อืม
ของไทยแล้วก็มีแบบ
ครับ
อาจจะรสชาติมันอาหรับนิดนึงอ่าไทยนิดนึงอ่าใช่ก็เลยไม่เหมือนคนอื่นแตกต่างนิดนึง
ไทยไปด้วยผสมกัน อืม ครับผมครับ
ค่ะ
เอาละฮะเราอยู่ปัตตานีอยากเชิญชวนท่านผู้ชมให้มาเที่ยวปัตตานีหน่อยนะครับเมื่อมาเที่ยวปัตตานีแล้ว มาลองลิ้มนะมัตตบะเชิญนะฮะ
ก็จะชวนให้
ครับ
คนที่อยู่ปัตตานีว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ได้
ต่างอ่าต่างจังหวัดทั่วไปครับ
นะ ถ้ามาทางนี้ก็เชิญมาซื้อมาซื้อมะตะบะ
อืม
แผ่นละสิบบาท
ครับ
พิเศษก็สามสิบก็
ครับผม
ยินดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
ครับผมฮะท่านผู้ชมครับ มัตตบะสิบบาทยังมีในประเทศไทยนะครับนะที่นี่นะครับที่ปุยุทธนั่นเองนะฮะเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วผมและกระดาคงต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับการสวมหน้ากากอนามัยใส่ใจการล้างมือถือระยะห่างเดินทางเมื่อจำเป็นเน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับ สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับเรากลับมาวันนี้นะครับก็คงเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะของเดือนรอมฎอนที่เราจะต้องอยู่นะฮะในเดือนรอมฎอนแล้วก็เราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าเอ๊ะหลังจากจบรอมฎอนไปแล้ววันอีดิลฟิตรีหรือหลังจากรอมฎอนไปแล้วเราควรที่จะต้องมีอะไรเป็นสิ่งที่ควรจะปฏิบัติวันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะครับซึ่งท่านมีความรู้ในเรื่องหลักการอิสลามและปัจจุบันท่านเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนอิสลามวิทยาลัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้อยู่ในระบบซูมกับผมแล้วนะครับท่านอาจารย์มิตรดาราฉายครับสลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับอาจารย์สบายดีนะครับ
ครับสบายดีครับอัลฮัมดุลิลละห์อาจารย์สบายดีเช่นกันนะฮะ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ครับผมอาจารย์ฮะ นี่เราถือศีลอดเดือนรอมฎอนกันมานะตลอดระยะเวลาเนี่ยนะครับหนึ่งเดือนนะฮะอาจารย์ฮะ อันนี้พอ
อัลฮัมดุลิลลาห์
หมดรอมฎอนครับ ก็จะเป็นวันอีดิลฟิตรีทีนี้ เราจะมีการเตรียมอย่างไรไม่ว่าจะเป็นก่อนอีดิลฟิตรีหรือในวันอีดิลฟิตรีครับอาจารย์ฮะอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำตรงนี้ก่อนครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอดุอาว่า ตะกอบบัลลอฮุมินากุมซอลิลอามาลนะครับก็คือว่าเราจะจากกันกับเดือนรอมฎอนเนี่ย
อืมครับ อืม
เราก็ไม่รู้ขอดุอาว่าปีหน้าขอให้เราทุกคนได้พบกับบรรยากาศของเดือนรอมฎอนกับการทำอิบาดะห์
ครับ
นะครับก็ขอเราส่งตอบรับการทำอามัลอิบาดะห์
อืมครับ
เมื่อวันอีดิลฟิตรีมาถึงเนี่ย มันก็จะเป็นชื่อตามของมันเลยครับว่า
อืมครับ
อีดก็คือวันแห่งความรื่นเริง
อ๋อฮะ
นะครับเมื่อเป็นวันแห่งความรื่นเริงก็คือว่ามันจะบวกกับคำว่าฟิตรีเนี่ย
อืม
ก็เป็นเรื่องของการที่เราจะมีในเรื่องของซะกาตฟิตรอห์
อืม
ดังนั้นซะกาตฟิตรอห์ก็คือว่าเราจะหมดเดือนรอมฎอนเนี่ย เราได้เคยได้ฟังกันก็คือว่าเมื่อเราใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนเนี่ยถ้าเราเรียกไม่ผิดเราใช้คำว่าโรงเรียน โรงเรียนรอมฎอน
อืม ครับ
หรือถ้าจะใช้คำว่าค่ายรอมฎอนกับคนที่จัดระบบไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
ไม่เคยตื่นซุโฮรไม่เคยตื่นตะฮัจญุดแต่ทุกคนต้องตื่นมาทานอาหารซุโฮรเนี่ยเราเอาบทเรียนจากโรงเรียนรอมฎอนเนี่ย
อืม
เอามานำสู่กับการที่มันจะเกิดขึ้นในหลังจากรอมฎอนอันนี้ข้อหนึ่ง
อืม ครับ
เมื่อวันอีดิลฟิตรีมาถึงมันก็จะเป็นการฝึกจากเดือนรอมฎอนว่า ทุกคนถือศีลอดหิวไหมเมื่อหิวเมื่อกระหายไหม
ครับ
เราอย่าให้คนที่เขาเป็นคนจน อย่าเป็น อย่าให้คนที่เป็นครอบครัวที่เป็นหญิงม่ายคนป่วยติดเตียงเนี่ย
อืม
เขาไม่มีโอกาสที่จะยินดีกับเรา เมื่อวันอีดิลฟิตรีมาถึง
อืม
ก็อยากให้เราทุกคนมองไปอีกมุมหนึ่งนะครับ สำหรับผมก็คือว่าอยากให้เราทุกคนนั้นได้มีการเตรียม ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เป็นอาหารแห้ง
ครับ
เพื่อให้คนที่เป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงเรา เขาได้มีโอกาสที่จะทำอาหารในวันอีดิลฟิตรี
อืม อืม
หรือถ้าเรามีปัจจัยในเรื่องของเงิน
ครับ
ก็อยากให้เราเนี่ยได้นำเงินไปให้กับหญิงม่ายเพื่อจะให้เขาได้ซื้อเสื้อผ้าให้กับลูกๆของเขาได้ใส่ในวันอีดิลฟิตรี
อืม
อันนี้คือการเตรียมจากที่เราได้ฝึกมาในเดือนรอมฎอน
อืม ครับ
ครับ
อืมครับผมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองอาจารย์ฮะเอ่อเรารู้กันมาว่าอีดิลฟิตรีเมื่อสักครู่อาจารย์พูดมันบวกกับซะกาตฟิตรอห์นะฮะหรือว่าซะกาตุลฟิตนะฮะอันเนี้ยซะกาตุลฟิตเนี่ยเมื่อพูดถึงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์มันมีความสำคัญยังไงขนาดไหนฮะ
ครับ ครับ มีความสำคัญมากๆเลยก็คือว่าสำหรับคนที่เป็นคนจนเนี่ย
อืม
มันจะมีอุปนิ
ครับ
เขาจะมีอุปนิสัยที่ดีอย่างก็คือ ถ้าจนแล้วมีหลักการเนี่ย เขาจะไม่ขอนะ
ครับ อืม
เราเนี่ยเป็นคนที่มีแล้วก็เราเป็นคนที่ต้องให้เนี่ย ซะกาตฟิตเนี่ย เราต้องเดินไปหาเขา
อ่าฮะ
อันนี้หลักหนึ่งที่บอกว่าเชคที่มหาลัยมะดีนะห์สอนว่า
อืม ครับ
ซะกาตเนี่ยถ้าเป็นวาญิบสำหรับเรา เราต้องให้เกียรติกับคนที่เป็นผู้รับ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เราก็จะเห็นคนสมัยก่อนใช่ไหมครับอาจารย์
อืม
ถ้าเราอยู่พระโขนงนะ
ครับ ฮะฮะ
เราจะเห็นตอนเช้าๆก่อนละหมาดเนี่ย ย่อเราแชร์เรา เขาจะให้ลูกเนี่ยเดินเอาข้าวไปให้บ้านนั้น
ใช่
บ้านนั้น
ใช่ฮะใช่ใช่
เพื่อที่จะอะไรครับ เป็นความประเสริฐของวันอีดิลฟิตรีเนี่ย
อืม
แจกข้าวก่อนที่จะละหมาด นั่นคือประเสริฐสุด
อืม ครับ
แล้วก็ต้องเดินไปให้เขาถึงบ้าน เพื่ออะไรครับ
อืม
เพื่อเขาจะได้มีอาหาร ถ้าละหมาดเสร็จแล้วเขาก็จะได้กลับมาหุงหา
ครับ
กับการที่จะทำกับข้าว ถ้าเป็นอาหารหนักบ้านเราก็คือข้าวสาร อันนี้คือเป้าหมายของการถือศีลอดว่ามันเป็นวันอีด
ใช่ฮะ
เราดีใจได้พบปะ
อืม
ไม่ใช่ดีใจเพราะหมดรอมฎอนนะแต่เราดีใจที่เราได้พบปะกัน
ครับ
เรามีการสลามกัน มีการก่อมาอัฟกัน
อืมอืม
แต่ถ้าเราไม่ไปช่วยเหลือเขาเรื่องซะกาตฟิตเราะห์ คนจนเขาก็กลับไปนอนอยู่บ้าน เขาก็จะมีความไม่มีความสุขอะครับ
อืม
อันนั้นจึงไม่ใช่เป้าหมายของอิสลาม
ครับผม ครับผมอาจารย์เมื่อพูดถึงซะกาตุลฟิตเนี่ยมันมีเงื่อนเวลาไหมฮะอาจารย์
มีเงื่อนเวลาก็คือถ้าเป็นตามสุนนะห์เลยที่
ครับ
ควรปฏิบัติก็คืออนุญาตให้แจกได้ก่อนจะอีดิลฟิตรีสักสองวัน อันนี้ตามตัวบทหะดีษ
อืม อ๋อครับครับ
แต่ถ้าเป็นอุลามะก็คืออนุญาตให้ถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่าบ้านใกล้เรือนเคียงเราเขาลำบาก
ครับ
อนุญาตให้เอาซะกาตฟิตเนี่ยมาให้ตั้งแต่วันแรกได้ อันนี้ของทัศนะอุลามะ
ครับอ๋อฮะ
เพื่อที่จะให้เขาได้มีอาหารทาน
อืม
ดังนั้นเท่าเวลาที่ประเสริฐที่สุดก็คือก่อนละหมาดฟิตรี แต่มันก็จะลำบากนิดนึงว่าวันนี้บ้านเราไม่เหมือนสมัยก่อนที่อยู่ใกล้ๆกัน
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนไหนจนไม่จน
ครับ
ถ้าเรา ละหมาดอีดิลฟิตรีแล้วข้าวซะกาตยังไม่ถึงมือผู้รับ
อืม
ซะกาตนั้นมันจะทำให้การถือศีลอดเรานั้นยังไม่เข้าบัญชีครับเหมือน
อ๋อ
ทำงานคอมแล้วไม่เซฟมันก็จะเป็นไฟล์ลอยๆอยู่ประมาณนั้น
อ๋อ ครับโอ้อันนี้สำคัญมากเลยเพราะผมกำลังจะถามต่อว่าเอ๊ะซะกาตุลฟิตรที่ว่าเราดูเนี่ยมันจำนวนไม่มากก็จริงแต่มันมีผลยังไงกับตัวเรา
ครับ ผลเลยกับการถือศีลอดเนี่ยเราถือศีลอดแบบขมักเขม้นอย่าง
นี่ฮะ
ยี่สิบเก้า
อืม
หรือ สามสิบ วันแต่สุดท้ายเนี่ยเรา
ใช่
ลืม หรือบางทีเราไปฝากคนอื่นที่เป็นผู้แทนอาแม้นที่จะรับผิดชอบแต่ข้าวถุงของเรามันไม่ไปถึงมือผู้รับเนี่ย
อืม อืม นี่ฮะครับ
มันเหมือนอยู่กลางทางอันนี้คือเรื่องต้องระวังกัน
ครับ ใช่ฮะก็แหละอยากอยากจะเนี่ยอยากจะย้ำเตือนตัวผมเองแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะในขณะเดียวกันที่ผมคุยกับอาจารย์มิตรเนี่ยนะฮะในเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและก็ละเอียดอ่อนจริงๆนะฮะ
ครับ
อาจารย์ฮะถ้าหากว่าพ้นรอมฎอนไปแล้วเราถือศีลอดกันมาแล้วยี่สิบเก้าหรือสามสิบวันก็ตามนะฮะพ้นรอมฎอนไปแล้วเนี่ย มีข้อแนะนำอื่นๆที่จะเพิ่มคุณงามความดีนะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ฮะ
เอ่อผมขออนุญาตย้อนกลับไปตอนที่เคยสนทนากับอาจารย์ที่อาจารย์ถามผมว่าจะรู้ได้ไงว่าการถือศีลอดของเราเนี่ยเอ่อ
ครับ ได้ครับ เราจะตอบรับ
เปลี่ยนแปลงหรือมีการตอบรับ
อ่าฮะ
ดูตรงนี้นะครับอาจารย์ก็คือว่าเมื่อหมดเดือนรอมฎอนเนี่ยละหมาดห้าเวลายังอยู่กับเรานะ
ครับ อืม
มัสยิดยังอยู่กับเรานะแต่ทำไมเวลาหมดเดือนรอมฎอนเนี่ยละหมาดมักริบก็ไม่ไปกันแล้ว
ครับ เออ
เห็นไหมครับ <laughs> อันนี้คือที่บอกว่า
ใช่ครับครับ เออ
ถ้าเราได้เข้าโรงเรียนรอมฎอนเราได้เข้าค่ายรอมฎอนเนี่ย
เออ เออ ครับ
รอมฎอนคือการฝึก เราตื่นละหมาดอาหารซุฮ์ทานอาหารซุฮ์ละหมาดตะฮัจญุด
อืม
ถ้าเราเอาเพียงครึ่งหนึ่งก่อนของปีนี้
ครับ
เรามาใช้หลังจากเดือนรอมฎอนเนี่ยเราก็ฝึกไปละหมาดที่มัสยิดให้ติด แล้วมัสยิดก็จะมีคน
อืม
เรารู้จักคำว่าหิวเราก็ไม่จำเป็นต้องรอให้ซะกาตฟิตแต่เราสามารถที่จะทำอาหารในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยไปให้เพื่อนบ้านของเราสัปดาห์ละหลังก็ได้ครับมันคือการได้ใจของการที่เราเข้าค่ายรอมฎอนคือ
ครับ อืม อืม ครับ
ช่วยเหลือผู้อื่นเป้าหมายของอิสลามคือสังคมสงเคราะห์
อืม ครับอืมครับผมฮะก็ถือว่าอาจารย์ได้ให้ข้อมูลนะความรู้กับเราได้มากเลยทีเดียวนะครับในช่วงของอ่าช่วงท้ายของรอมฎอนนั่นเองอาจารย์ฮะอาจารย์อยากจะฝากอะไรนะในช่วงสุดท้ายนี้นะครับตลอดจนอยากให้อาจารย์ได้ได้อวยพรถึงวันอีดิลฟิตรีด้วยครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับอาจารย์ขนลุกเลย <laughs> ขนลุกเลยก็คือว่า
ฮะ ครับ
ไม่อยากให้เกิดขึ้นเมื่อวันอีดิลฟิตรีมาถึงก็คือ
ครับ อืม
เราสลามกับทุกคนได้หมดเลยแต่ลืมสลามขอมาอัฟกับพ่อแม่
อืม โอ้ครับอืม
อันนี้คือเรื่องเศร้าสำหรับผมเลยนะ
ครับ ครับ
คนที่สองที่สำคัญสำคัญสำหรับชีวิตเราก็คือชีวิตคู่เราครับ
อืม
ดังนั้นวันนี้เราสลามขอมาอัฟกับใครได้ทั้งหมดเลยอย่าลืมหนึ่งอย่าลืมพ่อแม่
ครับ อืม
สองอย่าลืมคู่ครองเรา แล้วก็สอนลูกให้สลามกับคนที่เป็นพ่อแม่นะครับ
ครับ
แล้วก็คนที่สำคัญก็คือญาติพี่น้องของพ่อแม่ของเราเนี่ยสามคนที่ผมถือว่าเราต้องถ้าไกลก็ใช้ออนไลน์ก็ได้
อืม อืม
และที่สำคัญก็คือการขอมาอัฟได้เขาขอดุอาให้มันจะเป็นบารอกัตนะครับและสุดท้ายก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
อืม ครับ
เดือนรอมฎอนไม่ได้จากไปไหนปีหน้าก็จะมาอีก
อืม ครับ
ขออัลเลาะห์ทรงตอบรับอามันที่ทำในเดือนรอมฎอนนี้นะครับ แล้วขอดุอาตั้งแต่วันนี้ว่าขอให้ผมและท่านขออาจารย์นะครับทุกท่านมีโอกาสได้สัมผัสในเดือนรอมฎอนปีหน้าทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
ก็ตะกอบบัลลอฮ์มินนาวะมินกุมซอลิลอามาน เป็นดุอาที่เราควรกล่าวกันในวันอีดครับ อีดมุบารอกครับ
ครับอิดมุบารอกครับอาจารย์ฮะวันนี้ท่านผู้ชมฮะเราได้ข้อมูลความรู้นะครับที่เราจะนำสู่การปฏิบัติได้มากเลยทีเดียวนะครับจากท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะครับขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์มิตรดาราฉายเป็นอย่างสูงนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ ญะซากัลลอฮุค็อยรอน
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เรามีโอกาสนะครับรายการของเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับต้องลาจากลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมครับเราถือว่าวันนี้นะครับเป็นเสาร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนแล้วเราได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับว่าเมื่อพ้นรอมฎอนและถึงวันอีดิลฟิตรีนั้นเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรและพี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมก็ได้เรียนรู้กับเราไปพร้อมๆกันนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ การตัดสินใจในการทำเรื่องอะไรก็ตามในเบื้องต้นเราต้องพิจารณาก่อนว่าเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาอิสลามหรือไม่เมื่อไม่ผิดต่อหลักการศาสนาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเลือกทำสิ่งที่ง่ายกว่าเสมอเพราะท่านนบีไม่ต้องการให้บุคคลใดกระทำสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นภาระหนักกับเขา แต่ท่านนบีส่งเสริมอะไรที่เป็นเรื่องที่ง่ายดายและสะดวก ท่านนบีมักเลือกทำก่อนเสมอโดยมีเงื่อนไขเดียวคือต้องไม่ผิดต่อหลักการศาสนานั่นเองท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามีสองเรื่องให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลือกทำท่านรอซูลจะเลือกทำในสิ่งที่ง่ายกว่าเสมอ ตราบใดเรื่องนั้นไม่ผิดต่อหลักการศาสนา ถ้าหากว่าเรื่องใดเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเป็นผู้ออกห่างมากกว่าผู้คนทั้งหลาย บันทึกโดยมุสลิม